เบลล่าทำแฟนๆลุ้นหนัก ตอบคำถามเรื่องมีลูกกับวิล ชวิณ สร้างเสียงกรี๊ดและทำเอาแฟนๆอดลุ้นไม่ได้เมื่อนางเอกสาวเบลล่ารานีไปออกรายการสามแซบและถูกพิธีกรรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรยิงคำถามเด็ดเกี่ยวกับเรื่องความรัก ในระหว่างที่คุยกันเรื่องราวของพระเอกคู่จิ้น เจมส์จิรายุที่กำลังจะเป็นคุณพ่อแอฟได้หันมาถามเบลล่าบ้างว่ามีคุยกันเรื่องลูกบ้างไหม ซึ่งเบลล่าตอบว่าจริงๆแล้วคุยกันถึงเรื่องความฝันของแต่ละคนมากกว่าค่ะว่าเห็นตัวเองเป็นแบบไหนแต่ก็เคยคุยกันว่าอยากจะมีครอบครัวไหมชอบเด็กไหมอยากมีลูกไหมก็เคยถามเขา เมื่อแม่แอฟถามต่อว่าซึ่ง เบลล่าก็รีบปิดท้ายอย่างน่ารักว่าไม่สปอยค่ะทำให้แม่แอฟและทุกคนในรายการถึงกับหลุดขำและเสียดายไปตามๆกัน แม้จะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแต่การที่เบลล่าเปิดใจว่าเคยคุยเรื่องอนาคตกับวิล ชวิณก็ทำให้แฟนๆต่างพากันฟินและอดลุ้นตามไม่ได้ว่าในที่สุดแล้วเราจะได้เห็นข่าวดีจากคู่นี้หรือไม่